สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เป็นคอละครจีนเหมือนๆกันนะคะสำหรับ episode นี้ยังอยู่กับเรื่องกลับมารักกันอีกครั้งนะคะก็เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ซึ่ง on air อยู่บน วี ที วี Thailand นะคะก็เริ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะในคลิปที่แล้วหวานก็ได้พูดโปรยไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะทีนี้พอมา episode นี้เรามาพูดถึงประโยชน์นะคะที่ได้รับจากเรื่องนี้หลังจากที่ได้ดูในช่วงต้นต้นเรื่องเลยนะคะก็คือเราเห็นแล้วล่ะว่าธีมของเรื่องนอกจากจะเป็นรักโรแมนติกแล้วนะคะยังเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจนะคะโดยผ่านทางตัวละครทั้งตัวนางเอกแล้วก็ตัวพระเอกเลยค่ะที่ทั้งสองคนนะคะจะมีความคิดเป็นอิสระแล้วก็มีบุคลิกที่แข็งแกร่งคำว่าบุคลิกที่แข็งแกร่งก็คือพวกเขามีความแบบว่าเออมั่นใจในความสามารถของตนเองในการที่จะทำงานให้มันประสบความสำเร็จได้นะคะรวมทั้งความแง่คิดในการใช้ชีวิตของทั้งคู่พวกเราก็จะได้เห็นด้วยนะคะเพราะแต่ละคนก็มีปมทางด้านครอบครัวมาแตกต่างกันแต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะบุคลิกบางอย่างที่ติดตัวมานะคะของทั้งทางพระเอกแล้วก็ทางนางเอกเนี่ยแหละค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็กำลัง on air อยู่นะคะอย่างรัวๆเลยเช่นเดียวกันก็หลังจากคืนแรกที่เป็นหกตอนแล้ววันอื่นๆก็คงจะเป็นวันละประมาณสองตอนนะคะสำหรับนักแสดงนั้นนะคะพระเอกก็คือคุณจางปินปินนั่นเองส่วนนางเอกก็คือคุณอู๋เฉียนนะคะซึ่งทั้งคู่ก็มีผลงานมาแล้วมากมายแล้วก็แนวของเรื่องนี้นะคะกลับมารักกันอีกครั้งเนี่ยเป็นแนวเบาๆสบายๆค่ะผู้กำกับนะคะก็คือคุณหวงเทียนเหรินนั่นเองนะคะสำหรับคุณหวงเทียนเหรินนั้นก็เก่งในเรื่องของเนี่ยรักโรแมนติกนะคะเป็นแนวแบบเบาๆแล้วก็เขาเคยทำแบบว่ากำกับเรื่องแบบเป็นดราม่ามาแล้วบ้างนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับความรักความโรแมนติกซะมากกว่าเรื่องนี้นะคะมีนิยายต้นฉบับค่ะมีนิยายต้นฉบับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ไม่หนักนะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็จบดี happy มากๆเลยเพราะว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็คือจะแบบเหมือนกับว่าเออเป็นเด็กก็เคยเจอกันแล้วจากนั้นกลับมาเจอกันอีกก็เหมือนกับว่าทั้งคู่นี้ต่อมาก็ได้จับมือแล้วก็โตนะคะเจริญเติบโตไปด้วยกันในเรื่องราวของการแข็งแกร่งนะคะในการต่อสู้ในเรื่องของอาชีพการงานของพวกเขาก็คือมันจะมี step ของชีวิตนะคะก็คือตั้งแต่มัธยมแล้วก็ตอนมัธยมนั้นพวกเด็กๆนะคะก็ยังทำอะไรมากไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่ครอบครัวจะจัดสรรค่ะอย่างพระเอกเนี้ยก็ต้องย้ายเมืองไปนะคะเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่นั้นจะต้องย้ายไปก็เลยไม่ได้เรียนกับนางเอกแล้วนะคะแต่พอพวกเขาโตขึ้นพวกเขาก็มีอิสระในการที่จะเลือกใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็เลือกด้วยว่าตัวเองนั้นจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็ทำงานอะไรนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่บอกเล่าถึงการสร้างแรงบันดาลใจนะคะของคนหนุ่มสาวในยุคใหม่ที่จะที่จะเติบโตไปในในการทำงานนะคะในที่ทำงานนั้นนะคะอูเฉียนเนี่ยก็จะเออเรียกอูเฉียน <laughs> ต้องเรียกตัวละครนะคะเซียงหยวนค่ะนางเอกนะคะก็เป็นบทหญิงสาวที่มักจะแบบว่าเอ่อต้องต้องรับคำสั่งอยู่ตลอดเวลานะคะหัวหน้าสั่งให้ทำโน่นนี่นั่นค่ะส่วนจางปินปินนั้นนะคะก็มารับบทเป็นอชูเหยียนซือซึ่งก็มาเป็นพระเอกนั่นแหละเขาก็เป็นคนที่มักจะต้องเผชิญหน้ากับความไม่ยุติธรรมในที่ทำงานแล้วก็ยืนหยัดนะคะที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมอันนั้นแล้วก็เขาก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นวิศวกรที่มีหัวก้าวหน้ามากๆเลยนะคะด้วยความหล่อความเก่งนะคะของพระเอกก็กลายเป็นคนที่เหมือนกับเทพเจ้านะคะเทพเจ้าที่หล่อเหลาแล้วก็สาวๆก็กรี๊ดกันนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะอย่าว่าแต่สาวคนอื่นก็นางเอกของพวกเราก็เคยปิ๊งมาก่อนนะคะในโรงเรียนแต่จริงแล้วต้องใช้คำว่าพวกเขาก็ปิ๊งกันมาก่อนเพียงแต่ว่า <laughs> เพียงแต่ว่ามันเกิดเรื่องเข้าใจผิดกันนั่นเองนะคะจากนั้นก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วก็มาได้มีโอกาสบังเอิญมาทำงานด้วยกันดังนั้นความช่วยเหลืออาทรซึ่งกันและกันนะคะในเรื่องของงานแล้วก็ความใกล้ชิดมันก็ดึงให้พวกเขาเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ความรู้สึกเก่าๆนะคะเหมือนกับว่าเอ้ยแต่ละความรู้สึกดีๆในสมัยที่อยู่โรงเรียนมัธยมอ่ะมันก็กลับมาแล้วก็เกิดเป็นประกายแห่งความรักที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ณจุดนี้มันก็ไม่ได้มีแต่ความรักอย่างเดียวเพราะว่าพวกเขาโตแล้วไงเพราะฉะนั้นนะคะชีวิตส่วนใหญ่ของอย่างพวกเราเนี้ยเราก็ทำงานกันนะคะนอกจากที่ว่าจะทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปเล่นกีฬาบ้างอะไรอย่างนี้ชีวิตมันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเรามักจะอยู่ที่ออฟฟิศกันแล้วในเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นถึงการเปิดเผยนะคะพัฒนาการทางด้านอารมณ์นะคะของตัวละคร ทุกๆตัวที่เขาเติบโตมาแล้วก็พอวันเวลาผ่านไปเนี่ยอารมณ์ของเขาก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะก็นอกจากพระเอกนางเอกที่พวกเรารู้จักกันดีแล้วนะคะอย่างดาราที่มาสมทบนะคะก็มีหลายๆท่านที่พวกเราก็คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นคุณหวงจื่อเอินนะคะคุณเซี่ยวรั่วเหยียนแล้วก็คุณหลี่อี้เฉียวหลี่อี้เสี่ยวนะคะพวกเราก็คุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขาเป็นอย่างดีนะคะเป็นแนวที่ดูได้ง่ายๆสบายๆมีความเบาสมองแล้วก็ตลกขบขันนะคะเรื่องนี้สามารถจะเยียวยาหัวใจเพื่อนๆได้ดีค่ะดูแบบไม่ต้องคิดอะไรนะคะยิ้มยิ้มขำๆไปแล้วก็มีความสุขกับพระเอกนางเอกที่มีใบหน้าที่น่ารักแล้วก็รูปร่างที่ดีค่ะโอ้ยนางเอกมาเรื่องนี้นะคะคุณอูเฉียนผอมลงมากๆเลยนะคะส่วนคุณจางปินปินนั้นมีออร่า สุดๆมาเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ คุณอู๋เฉียนเนี่ยมีผลงานที่เป็นทางด้านของเนี่ยละครแนวไอดอลมามาเยอะนะที่ที่ได้รับบทคล้ายๆกันถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ เจ้าโม่เฉิงในรุ่นเยาว์ก็ตอนนั้นก็คือผลงานของคุณอู๋เฉียนน่ะมีหลายๆเรื่องที่ประสบความสำเร็จในจีนปัจจุบันที่ทำให้คนน่ะจำได้ในแนวของความรักโรแมนติกนะคะ นี่ก็มีเรื่องราวคล้ายๆกันเนี่ยแหละค่ะกับเรื่องนี้ก็เขาก็มีความคาดหวังว่าเรื่องนี้ก็จะทำให้คนนะคะจดจำได้อีกกับบรรยากาศเก่าๆที่เหมือนคุณอู๋เฉียนก็เคยแสดงมาแล้วก็เธอนั้นเป็นผู้ที่มีใบหน้าที่อ่อนหวานแล้วก็ใครเห็นก็จะเหมือนกับว่าเธอนั้นมีอารมณ์ที่สดชื่นอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งเราก็เห็นแล้วก็เห็นการทักษะการแสดงของคุณอู๋เฉียนมาเรื่อยๆซึ่งหวานก็ว่าเธอแสดงได้ดีทีเดียวนะคะก็ดูแล้วมีความประทับใจกับบทบาทที่เธอแสดงค่ะแล้วก็ในตอนที่เธอร้องไห้จากเรื่องอื่นๆนะคะก็ทำให้อินได้มากๆเช่นเดียวกันนะคะแต่ชอบที่ชอบให้เธอเล่นแบบแนวนี้มากกว่าอารมณ์ที่แบบสดชื่นนะคะชอบแบบนี้มากกว่าเพราะเธอยิ้มแล้วเหมือนว่าโลกมันจะสดใสมากๆเลยเพราะว่าเป็นคนที่น่ารักนะคะแล้วก็หน้าก็จะออกกลมๆคางยาวๆนิดนึงนะคะน่ารักดีค่ะแต่ถ้าเกิดว่านะคะเพื่อนๆที่แบบชอบแนวซีเรียสซีเรียสหน่อยนะคะแนวมีสาระเนี่ยอาจจะรู้สึกรำคาญเรื่องนี้ก็ได้ก็เป็นไปได้เพราะว่าเรื่องนี้นะคะหลักๆเลยก็คือมุ่งเน้นไปที่นางเอกของเรื่องหรือว่าผู้หญิงเนี่ยก็ไล่ตามผู้ชายนะคะก็คืออยากจะได้ผู้คนนี้ล่ะค่ะมาเป็นคู่ชีวิตของเรานะคะจะเป็นออกในแนวนั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่หวานบอกว่าดูดูแบบที่ไม่ต้องคิดอะไรมากดูแบบที่ให้ปล่อยวางนะคะหัวใจแล้วก็อะไรต่างๆคือให้มันไปแบบเบาๆสบายๆไม่ต้องไปคิดอะไรตามนะคะก็ดูเรื่องนี้ได้ซึ่งมันดีต่อ <laughs> ดีต่อสุขภาพจิตนะคะเรื่องนี้ไม่มีอะไรที่ต้องมาร้องไห้หนักหนาไม่มีดราม่ามากมายมันเป็นแนวเบาๆแนวของความไล่ล่าความรักนะคะก็คือนั่นแหละอย่างที่หวานบอกไปนะคะเป็นแนวของผู้หญิงพยายามที่จะจีบผู้ชายให้ได้นั่นเองนะคะทั้งๆที่จริงๆแล้วผู้ชายน่ะก็รักผู้หญิงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผู้ชายนั้นนะคะมีความไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักนะคะก็ต้องให้ฝ่ายหญิงนั้นเป็นผู้ที่กระตุ้นอุ่นเครื่องมาก่อนแล้วหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่พระเอกนั้นกล้าที่จะเปิดใจเรียบร้อยแล้วอ่ะก็จะกลายเป็นพระเอกนั่นแหละค่ะที่แบบโอ้คลั่งรักสุดๆนะคะความสนุกมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ตรงที่ผัดกันนะคะว่านางเอกคลั่งรักเพื่อที่จะให้ได้พระเอกมารักพอพระเอกนะคะเปิดเผยว่าตัวเองก็รักแล้วอะไรทุกอย่างแล้วนะคะก็คือ เอ่ยทุกอย่างก็หวานแหววไปหมดเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะหวานเชื่อว่าความเป็นเคมีชีวฟิสิกส์นะคะ ซี พี ของคุณจางปินปินกับคุณอู๋เฉียนนั้น จะไม่ทำให้พวกเราผิดหวังค่ะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูเรื่องนี้เป็นเพื่อนกันกับหวานไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ หรือว่าฉากอะไรที่โอ๊ยแต่ละต้องเอามาเล่าอีกอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะได้มาเมาท์มอยกันได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ